สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อนี้ค้างอยู่นี่คืนหนึ่งค่ะ เป็นเมืองน้อยๆ สูงจากน้ำทะเล 164 เมตรเนาะจ้ะเนาะ 164 เมตร อากาศดีขนาดเลยค่ะ อากาศสดชื่นขนาดเลย เบิ่งน้ำก็ใสจนว่าส่องกระจกได้เนาะค่ะเนาะ อากาศดี อากาศสดชื่นค่ะ แต่เป็นบรรยากาศที่งามตาเด้อจ้ะเด้อ หมู่บ้านน้อยๆ แต่ว่าอยู่บนหุบเขาเด้อค่ะเนี่ย มีโบสถ์ค่ะ มีโบสถ์ เมื่อกี้มันก็ลั่นระฆังไปแล้ว มีโบสถ์ แล้วก็มีหมู่บ้านอยู่นำริมน้ำเนี่ยค่ะ ก็บ่เยอะเด้อค่ะ มีซุปเปอร์มาร์ทน้อย ซุปเปอร์มาร์ทหนึ่ง เรือก็มาจอดพักเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็พักผ่อน ว่ามันมื้อนี้มันฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะ อยู่ทางนี้ อากาศฮ้อนขนาดเลย มื้ออื่นก็คือกัน เพิ่นว่า ก็เลยพักพี่นาดีอยู่นี่คืนนึงเด้อจ้ะเด้อ อยู่ตามริมน้ำ หุบเขาเนาะค่ะเนาะ เป็นเนินเขา เฮ้อบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเด้อ พูดตรงๆ ก็คือบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เงียบเบิ่งฟังพี่ เสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟัง ลางเทื่อก็เสียงจักจั่น เสียงแมงอีบ้านเฮานะคะ ดังอย่างว่าระงมไปหมดเลย หมู่บ้านงามตามริมน้ำเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อ Tutaphafan ก็ขอให้ทุกบ้าน เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ทำนำสิ่งที่ตัวเองชอบเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้า นอนหลับฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ